ระวังนะ มันสั่นๆ นะ เออ ขึ้นสะพานลอยแล้ว ไม่เคยขึ้นสะพานลอยนี้เลย สูงมาก ระวังด้วย ต้องจับราวบันไดด้วยนะลูก เออ ระวัง โอ้ย สูงมากเลย จับไว้ จับไว้ โอ้ มันสั่น สั่น มันสั่นก็กระตุกด้วย